ดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอ
ตอนนี้มีลูกสาวแล้วเอามาเลยไว้หนวดเลย มีหนวดให้เลือกหลายทรง
คือเป็นเรื่องที่แปลกใจมากทำไมมีแต่คนถามเตรียมไว้หนวดหรือยังเตรียมไว้หนวดเพราะมีลูกสาว
มีไหมมีคนถามไหม
เยอะมาก
เขาบอกว่าคนเจ้าชู้อะห่วงลูกสาว
จริงสนใจอันไหน
สนใจไหน
ตรงนี้เหรอ
อ่ะลองหน่อยสิ
งอก็เป็นอย่างนี้เหรอพี่หนุ่มนะกลัว
พี่หนุ่มลองหน่อยสิ
อ่
พี่สมมติมีคนมาจีบ มีคนมาจีบลูกพี่
สูบซิก้า
พี่จะยังไง
เฮ้ยสินสอดเท่าไหร่
พี่เราต้องหวงก่อน
ไม่หวงไม่หวงเอาสินสอดสินสอดก่อน
ไม่หวงไม่หวงนี่เขาดูแลดูแลดูแลเมียจ๋าดีมากเขาดูแลยังไง ตั้งแต่ท้องตั้งแต่ฉีดยา
ตั้งแต่ตอนนั้นก็ดูตั้งแต่ฉีดยาตั้งแต่เตรียมเพราะเราเดินลุกไปไหนไม่ได้ เอาอาหารมาให้ทุกอย่างดูแลอย่างดีเดินก็ประคอง
เขาบอกมีซ้อมอุ้มด้วยนะ ซ้อมตอนก่อนที่จะใส่ตัวอ่อน
ใช่
ครับ
ซ้อมทำอะไร
จะไปซื้อเก้าอี้อย่างเงี้ยฮะ
อย่างที่เรานั่ง
นี่เอาออกได้
เอาออกได้
ออกได้ คือต้องซ้อมก่อนคือเขาต้องขึ้นบันไดก็ไม่อยากให้เขาเดินขึ้น
ใช่เพราะว่าต้องนอนนิ่งๆห้าม
ต้องให้เขานั่งนั่งเก้าอี้แล้วก็ให้คนที่บ้านเนี่ยแบกเป็นเสลี่ยงเป็นเจ้านางน้อย แบกขึ้นบันไดขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ให้เดินไม่ให้อะไรเลย
พี่หนุ่มหาอะไรมา entertain พี่เมย์บ้างป่ะแบบว่าให้เขาแบบไม่เครียดอะไร
ไม่เขาชอบดูหนังเกาหลีดูอะไรเขาไป
ดูการ์ตูนเขาก็จะโหลดโหลดการ์ตูนเพราะว่าจะเด็กจะได้ happy
โดเรมอน
โดเรมอนก็ดู
แล้วเราก็จะได้ยิ้มตลอดดูการ์ตูนขำๆจะบอกว่าตอนนี้พี่หนุ่มดูแลพี่เมย์ดีมากวุ้นจำได้มีประโยคนึงที่งานแต่งงานวุ้นนะพี่หนุ่มให้สัมภาษณ์นักข่าวตอนนั้นป่วยอยู่นะคะพี่หนุ่มก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้รู้จักผู้หญิงเยอะแยะมากมายเลยแต่เวลาที่เราป่วยเนี่ยพี่เมย์ก็ดูแลเราดีมากคนอื่นก็ไม่เห็นหัวเราเลยมันถือว่าเป็นการพิสูจน์ความรักอย่างหนึ่งด้วยถูกไหม
ก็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 มีส่วนเหมือนกัน
พี่เมย์ดูแลพี่หนุ่มยังไงบ้างคะ
เหมือนเขาเรียกว่า
อยู่ข้างๆเขาตลอด
เออเราอยู่ข้างๆเขาตลอด
ไหวไหม
แล้วแล้วแล้วก็เขาจะเป็นคนช่างช่างหน่อยอ่ะนิสัยเขาเป็นคนขี้หน่อยขี้กังวล
คิดมาก
คิดมากกลัวแต่เราเราจะเป็นคนที่สามารถที่จะพูดอย่างเงี้ยจะมีคำพูดที่พูดกับเขาได้ให้เขารู้สึกดีได้ตลอด
ไม่หรอกแต่จริงๆแล้วคือมีอยู่ช่วงนึงเป็นกรดไหลย้อนอันนี้คือแบบเป็นเป็นเป็นหนักมีอยู่วันหนึ่งอ่ะแบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบเฮ้ยเป็นอะไรวะทำไมมันแสบขึ้นมาแล้วเหมือนมีอะไรมาจุกอยู่ที่คอแบบเนี้ยแบบรู้สึกโอ้โหแบบตอนนั้นนอยมากคิดว่ามะเร็งหรือเปล่าคิดว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบว่าใจเย็นๆเนี้ยฮะแล้วก็เลยไปหาคุณหมอไปอะไรอย่างเงี้ยก็ตรวจมาก็บอกคุณหมอบอกว่าเป็นกรดไหลย้อน
คือตอนแรกอ่ะเขาเขาจะแบบคนที่ไม่เคยชินเนาะเขาก็จะกินแต่อาหารที่ทอดมันอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเราต้องบอกเขาว่าพี่หนุ่มต้องทานอาหารอ่อนๆนะยังไงพี่หนุ่มต้องแบบว่าพกไปเลยข้าวต้มเช้ากลางวันเย็น
อยากรู้ว่ามันมันเกิดจากอะไร
คืออย่างนี้หนึ่งเครียดนะฮะสองคุณดื่มเหล้ามากกินอาหารไม่ตรงเวลาคือปัจจัยเยอะมากที่คุณจะเป็นเนี่ยคือคุณกินอาหารแล้วคุณก็นอนเลยธรรมดาก็คุณให้กินแค่ก่อนก่อนนอนสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงแต่คุณไปกินปุ๊บแล้วคุณนอนเลยเนี่ยคุณก็เป็นเพราะว่าน้ำน้ำในกรดน้ำย่อยเนี่ยมันจะไหล
กินแล้วนอนเลย
ใช่เพราะว่าต่อไปเนี่ยหูรูดที่คอเนี่ยมันจะอ้าออกพออ้าออกเสร็จกรดกับแก๊สมันก็จะดันกรดขึ้นมาใช่ไหมฮะทีนี้สิ่งที่คุณจะทำยังไงได้เวลาที่คุณเป็นขึ้นมานะฮะคุณก็ซื้อกาวิสคอนมากิน อันนี้ผมผมผมกินไงคือมันก็จะเป็นฟิล์มเนี่ยไปแผ่อยู่ในกระเพาะเรากรดมันก็จะไปดันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้ววิธีต่อไปคุณก็ต้องใช้วิธีที่ว่าคุณต้องกินอาหารให้เป็นเวลาพยายามให้อยู่ในหนึ่งทุ่มแล้วหลังจากนั้นก็คือเลิกไม่ต้องกิน
พี่หนุ่มหายยังคะตอนนี้
ดีขึ้นเยอะมาก
ตอนนี้มีลูกสาวแล้วตั้งชื่อลูกหรือยัง
คิดกันแต่ก็ยังไม่ได้สรุปค่ะ
ยังไม่ได้สรุป
อ๋อทั้งชื่อเล่นชื่อจริง
ชื่อเล่นคิดอยู่
เขาเยอะเขาถือคนนี้เขามีเรื่องถือเยอะโอ้ยจะต้องไม่ตัดเล็บเมียไม่ตัดผมเมียในช่วงท้องไม่ตอกตะปูไม่ซื้อของเด็กอ่อนอะไรเยอะแยะ
พี่นี่หัวโบราณเหรอ
ฮะ
เป็นคนถือเรื่องนี้เหรอคะ
ถือเมื่อวานที่เพิ่งจะว่าเขาไปเอง
ว่าอะไร
ไปเอารูปลูกอ่ะที่ไปอัลตราซาวด์มามาตัดบนเตียง คือหมอช้างเป็นคนบอกเองเนี่ยว่าคุณหนุ่มพยายามดูนะอย่าให้คุณเมย์เนี่ยเอากรรไกรเอาเข็มอะไรมาเย็บผ้าบนเตียงเขาถือเอากรรไกรมาตัดบนเตียงเขาถืออะไรเงี้ย
ตัดไปเหอะรถฉันหายยังไม่ทักเลย
คำถามสุดท้ายว่าสิบหกปีที่ผ่านมา เราไม่เคยได้ยินพี่หนุ่มเนี่ยพูดแบบซึ้งๆหวานๆกับพี่เมย์เลยออกสื่อเลยวันนี้ขอ
เขาพูดกันประจำในห้องประทับใจอะไรเมียคนนี้
เขาเป็นคนดีอ่ะฮะแล้วก็เป็น
อดทน
เป็นคนอดทนคือคือคือไม่อยากไม่อยากให้ใช้คำว่าอดทนอย่างหนึ่งเพราะว่าหลายๆคนอ่ะมักจะบอกว่าทำไมต้องอดทนด้วยกับผู้ชายคนนี้ทำไมต้องอดทนกับนี้แต่บางครั้งเนี่ยคือคุณไม่เป็นตัวเขาคุณก็จะไม่ทราบหรอกว่าบางครั้งความรักเนี่ยมันสามารถที่จะเขาเรียกอะไรประคับประคองชีวิตคนคนหนึ่งไปได้นะฮะแล้วก็มันเหมือนกับถ้าจะให้พูดเนี่ยโอ้โหคนเป็นร้อยล้านคนเป็นพันล้านคนในประเทศในในโลกอะไรเงี้ย แต่มันจะมีสักกี่คนที่มันจะมาเจอกันแล้วมันจะแบบได้มารู้จักเป็นเพื่อนเป็นคนรักอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นพรหมลิขิตที่วันหนึ่งต้องมาเจอกันอะไรเงี้ยผมว่าไอ้ตรงนี้มันคือสิ่งที่มันประคับประคองกันมากกว่า
และเมย์ล่ะคะ
สำหรับเมย์เหรอคะใครจะพูดไงก็ตามไม่รู้แต่สำหรับเมย์คือ เมย์คิดว่า เกิดมาชีวิตนี้ยังไงเมย์ก็ต้องอยู่กับเขา คือเมย์รู้เลยว่า
มีความสุข
ผู้ชายคนนี้เมย์มีความสุขแล้วเมย์แบบรู้สึกว่า เมย์เกิดมาเพื่อรักเขา
มีเส้นอย่างนึงบอกมีใช่ไหม
เป็น
นี่มันต้องซึ้งเลย นี่มันเรื่องของครอบครัวคนอื่นแล้ว
รักเขาอะคุณนี่ ดูนู่นด้วย ฝั่งนู้นด้วยไปดูฝั่งนู้น
ทำไม
เป็นคนฟังแบบนี้
ฟังอย่างนี้ไม่ได้เข้าใจเปล่า
เขาเห็นกันมาเขาเห็นกันมา
ถือว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆเลยอ่ะมาทำให้พิธีกรของเราน้ำตาไหล
น่ารักน่ารักน่ารักจริง
แล้วมากันแบบว่าเป็นแบบครอบครัวที่สมบูรณ์แบบแล้วนะคะเป็นพ่อแม่ลูกที่น่ารักมากๆเลยวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เมย์พี่หนุ่มมากๆที่มารายการของเรานะคะวันนี้น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กลับมาพบกับพวกเรานะคะได้ใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์นะคะหลังป๋าสรยุทธ์ค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้